สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับสินค้าตัวใหม่ของเราวันนี้ผมก็จะมา unbox สินค้าให้ดูอีกเหมือนเคยครับผมนี่เลยครับจะเป็น LED Ceiling Lamp เบญจมาศขนาด สี่สิบห้า วัตต์ครับผมตัวนี้จะสว่างมากออกแบบมาในรูปทรงของดอกเบญจมาศครับผมทำให้มีประกายสีสันมีมิติมากขึ้นครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยครับ นี่ครับกล่องจะใหญ่หน่อยนะครับผมอาจจะบังหน้าก็ไม่เป็นไรครับลุยเลยเปิดออกมาด้านนี้ปุ๊บนี่ให้ดูก่อนเลยครับเห็นไหมครับว่าจะมีโฟมกันกระแทกอยู่ครับผมถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปก็คือมั่นใจได้เลยครับผมว่าจะไม่มีสินค้าแตกหรือชำรุดแน่นอนครับอ่าผมก็เอามาเลยนะครับแบบนี้นี่มาแล้วครับผมเดี๋ยวย้ายกล่องก่อน นี่ครับผม LED Ceiling Lamp เบญจมาศครับผมเห็นไหมครับว่า detail ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบว่าคล้ายๆ แบบจะเป็นนูนเป็นเว้าตามดอกเลยครับผมเวลาเปิดไฟมาเนี่ยจะทำให้มีมิติมากขึ้นครับผมและตัวนี้จะเป็นตัวแบบว่าสว่างพิเศษกว่าปกติครับผมเพราะมีค่าลูเมนอยู่ที่ สามพันหกร้อย ลูเมนครับผมซึ่งมีขนาดเพียงแค่ สี่สิบห้า วัตต์ครับผมถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นนะครับผมขนาด สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยลูเมนจะไม่ถึงเท่าตัวนี้นะครับผมจะไม่ถึง สามพันหกร้อย ลูเมนนะครับผมและตัวนี้จะมีอายุการใช้งานยาวนานสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมงครับผมคือสามารถใช้ได้แบบโอ้โหนานๆเลยแจ่มๆเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะมาลอง test เปิดไฟให้ทุกคนดูกันหน่อยนะครับก่อนจะไป test ไฟแล้วก็มาดูทางด้านหลังก่อนครับผมคือจะมีสายต่อตรงให้ทั้งสองหัวครับผมแล้วก็สามารถเสียบกับตัวที่เป็นหัวได้เลยครับผมเส้นละตัวครับผมนี่ครับก็เสียบไปเลยแบบนี้ นี่เส้นละตัว ง่ายมากครับในการติดตั้งปึ๊บนี่ครับผมประมาณนี้ได้แล้วถ้าเกิดพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาดูไฟกันเลยครับผมนี่เป็นไงครับสว่างแบบตาแตกครับผมสว่างมากๆสว่างจนแบบหน้าผมไม่โฟกัสจนหน้าเบลอครับผมนี่โอ้โหเป็นไงแล้วแสงที่ออกมาเนี่ยคือจะมีมิติมากครับผมเพราะว่าดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาเนี่ยแล้วจะทำให้แบบมีประกายวิบวับวิบวับและตรงกลางเนี่ยครับผมจะเป็นแบบว่าคล้ายๆคริสตัลครับผมแสงออกมาเนี่ยมันจะแบบโอ้โหกระทบและสวยงามมากๆน่าใช้มากๆครับผมสำหรับตัวนี้เจ้าตัวโคมไฟตัวนี้ครับผมก็เหมาะกับการใช้ไฟบ้านขนาด สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ตามปกติถ้าเกิดใครสนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือจะเป็นเว็บไซต์แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับผมหรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศใกล้บ้านคุณก็สามารถหาซื้อได้เลยครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ Toshiba Lighting ของเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ